ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับเอวิสคาร์ คนไทยชวนเที่ยววันนี้นะคะ พาท่านผู้ชมมา Eatery All Day นะคะ กับ The Hen and the Egg เป็นอาหารสไตล์ไข่ไข่และไก่ไก่ที่ผสมผสานแบบฟิวชั่น ตั้งอยู่ที่ซอยหลังสวนแห่งนี้ค่ะ The Hen and the Egg ตั้งอยู่ตรงข้ามซอยสอง ในซอยหลังสวนนะคะ คุณสามารถจะเลือกทานอาหารสไตล์ฟิวชั่นที่ผลิตจากไก่และไข่ได้มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เมนูโดยเชฟกระทะเหล็กเชฟเหน่งนะคะ บรรยากาศภายในร้านนั้นน่านั่งนะคะ สบายๆ ตกแต่งด้วยสีขาวและดำ จะมีสัญลักษณ์เป็นไก่นะคะ สารพัดไก่ แต่ที่แน่ๆค่ะ เชฟเหน่งนั้นรอทำกาแฟและของหวานเสิร์ฟคุณตลอดทั้งวันค่ะ กับอาหารที่หลากหลายมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เมนู จากฝีมือเชฟกระทะเหล็กเชฟเหน่งนะคะ วันนี้คุณต่อมา recommend แปด เมนูเด่นๆ ที่เรียกว่าคุณมาแล้วต้องสั่งค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากอันแรกนะครับที่เป็นหนึ่งในยอดฮิตที่คนชอบสั่งนะครับก็จะเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Eggy Egg Egg
ค่ะ
นะครับซึ่งก็จะเป็นไข่นกกระทาที่มีปรุงแต่งด้วยรสชาติต่างๆนะครับก็มาเสิร์ฟพร้อมกับขนมปัง garlic bread
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันที่สองก็จะเป็นไข่กระทะนะครับทรงเครื่องนะฮะซึ่งก็จะมีหลากหลายรสชาติที่อยู่ในนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ออกแนว
ค่ะ
Spanish นิดนิดหน่อยนะครับแล้วก็ตามด้วยอะไรไทยๆก็เป็นยำปลาแซลมอนนะครับซึ่งเราก็ปรุงแต่งออกมารสชาติค่อนข้างที่จะเหมือนคนไทย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ก็แอบมีฝรั่งอยู่นิดนึงนะครับก็ตามด้วยจานที่สี่นะครับก็น่าจะเป็นตัว
อา
spare rib นะครับซึ่งออกแนวชิคาโก้หน่อยนะครับซึ่งก็จะมีรสชาติที่ค่อนข้างจะกลมกล่อมนะครับสำหรับผู้ทานที่ชอบ rib ตามด้วยสปาเกตตี้ปูนิ่มนะครับซึ่งผัดพริกไทยดำนะฮะซึ่งอันเนี้ยก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมชอบเองที่ร้านด้วยนะครับแล้วก็ตามด้วยปลาหมึกชุบแป้งทอดผัดพริกนะครับซึ่งก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะกลมกล่อมนะครับเพราะว่าทางเชฟเหน่งก็เป็นคนที่สรรสร้าง dish ต่างๆขึ้นมานะครับแล้วก็เราตามด้วยกะเพราแกะนะครับนะซึ่งเป็นกะเพราแกะที่มีรสชาติกึ่งไทยนะครับแล้วก็ออกจะค่อนข้างที่จะออกสไตล์ฝรั่งปนไทยอย่างที่เคยบอกนะครับที่นี่เราก็น่าแล้วก็จานสุดท้ายก็น่าจะเป็นตัว scallop นะครับซึ่งผัดพริกไทยดำนะครับก็จะออกรสชาติค่อนข้างจะญี่ปุ่นกึ่งไทยนิดนึงนะครับ
การันตีโดยเชฟหนึ่งนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมนูพบกับผมที่นี่นะครับ ทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ รับรองอร่อยมาก
สำหรับแฟนคลับของอิ๋งอิ๋ง ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่เว็บไซต์ อิงอิง ดอท คอม YouTube Eing Eing Siddhini Facebook Fanpage อิ๋งอิ๋ง และที่ ไอ จี อิ๋งอิ๋งหนึ่งนะคะ